มาสด้าเปิดตัวโครงการ Mazda U S College Prep Junior Golf Championship สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นโครงการชั้นแนวหน้าในระดับสากล ที่จัดขึ้นแบบ Exclusive ให้กับลูกค้าผู้ใช้รถยนต์ Mazda และครอบครัว เพื่อเฟ้นหาและผลักดันเยาวชนไทยที่ชื่นชอบในกีฬากอล์ฟให้มีโอกาสไปโลดแล่นบนเวทีการแข่งขันระดับโลก ลุ้นรับทุนการศึกษาเพื่อก้าวสู่เส้นทางโปรกอล์ฟมืออาชีพ พร้อมเปิดตัว Mazda Exclusive Tournament สองพันยี่สิบสี่ อีกหนึ่งโครงการที่จัดขึ้นเพื่อมอบเอกสิทธิ์สำหรับ Mazda Family ในการเข้าร่วมสนุกออกรอบเล่นกอล์ฟพร้อมมอบสิทธิประโยชน์มากมายให้กับลูกค้า โดยทั้งสองโครงการจะจัดการแข่งขันขึ้นในวันที่ สี่ ตุลาคมนี้ ณ สนามอัลไพน์กอล์ฟคลับ
วันนี้นะครับ Mazda Sales ประเทศไทยก็ได้จัดโครงการ Mazda U S College Prep นะครับ Junior Golf Tournament ขึ้นมานะครับด้วยวัตถุประสงค์ที่เราจะสร้างโอกาสนะครับสร้างประสบการณ์ให้กับน้องๆเยาวชนนักกอล์ฟนะครับได้มีโอกาสเข้าไปเล่นนะครับในรายการใหญ่ๆ ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับไม่ว่าจะเป็น Junior World World Cup นะครับ Invitational นะครับหรือว่าอีกหลาย ๆ รายการนะครับก็จะเป็นทางลัดนะครับที่จะนำนักกอล์ฟฝีมือดีเยาวชนของเรานะครับไปแข่งที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็ ในขณะเดียวกันเองเนี่ยเราก็มีเนื่องจากด้วยคอนเซปต์ของ U S College Prep เนี่ยเราก็ได้มีการเตรียมให้partner เรานะครับนำเอาโค้ชนะครับจากมากมายนะครับในใน college ในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามาได้มาดูนะครับการเล่นของเยาวชนนะครับของคนไทยน้องๆของเรานะครับเพื่อที่จะ ได้รับโอกาสในการมอบทุนการศึกษานะครับเข้าไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็เป็นโครงการที่ Mazda ตั้งใจนะครับที่อยากจะสนับสนุนวงการกีฬานะครับในประเทศไทยเยาวชนไทยนะครับเป็นการสร้างโอกาสในด้านของการเป็นนักกีฬาอาชีพนะครับแล้วก็ยังเป็นการสร้างโอกาสในการส่งเสริมการศึกษาด้วยการมอบทุนการศึกษานะครับและก็ได้ไปเรียนต่อในต่างประเทศนะครับ